สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเน้นเน้นในส่วนของต้นขากันก่อนเลยค่ะซึ่งจะมีทั้งหมดสองเซตนะคะเซตแรกเนี่ยจะมีการยืนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เซตที่สองเนี่ยเราก็จะนอนบนพื้นนะคะก็จะเน้นๆในส่วนของขาโดยเฉพาะต้นขาด้านในดีมากขึ้นนะคะก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะมาค่ะพร้อมนะคะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยจะเป็นท่า squat นะคะแต่ว่าเป็น narrow squat เอาเท้าของเราเนี่ยชิดเข้าหากันนะคะจากนั้นย่อลงไปตอนจังหวะที่เราขึ้นมาอย่าลืมเตะขาไปข้างๆค่ะ ลง เตะขาข้างๆนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะโดนมากๆในส่วนของต้นขานั่นเองนะคะ ลง เตะ ทรงตัวดีๆนะคะ โดยเฉพาะจังหวะที่เราเตะไปข้างๆบางทีอาจจะเซได้นะคะ ทางที่เราแก้ได้ก็คือมองที่จุดเดียวแล้วพยายามเกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราเกร็งหน้าท้องเนี่ยเราจะทำให้ลำตัวนิ่งมากๆเลยนะคะ เราก็จะไม่ล้ม โอเคต่อไปนะคะเหมือนเดิม ลงแต่ว่าเปลี่ยนข้าง พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ เตะ ลงเตะต่อ หลังจากท่านี้นะคะเราอยากให้คุณหาเก้าอี้หรือว่าถ้ามีฝาผนังใกล้ๆเนี่ยก็คือใช้ฝาผนังได้นะคะเพราะว่าอาจจะต้องจับนิดนึงไม่งั้นกลัวล้มนะคะ จริงๆทำแบบไม่จับก็ได้แหละแต่ว่า มันจะโฟกัสได้ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเสียวล้ม ขาเริ่มเบิร์นแล้วโอเค ถ้าใครที่ไม่มีนะคะคุณก็แค่เตะไปข้างๆอย่างนี้แล้วก็กลับมา ถ้าทรงตัวได้ถ้าใครทรงตัวไม่ได้หาฝาผนังหาเก้าอี้ ท่านี้นะคะเราอยากให้โดนก้นมากที่สุดและขาหลังค่ะ ยกก้น ดีมากขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะงอเล็กน้อยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ balance ตัวเองได้ สายตาของเราค่ะอาจจะมองตรงไปหรือมองที่พื้นก็ได้เช่นกัน ให้มันเป็นธรรมชาตินะคะไม่ต้องฝืนธรรมชาติถ้าเราทำแล้วเราอยากก้มเราก็ให้ก้มเลย เราโฟกัสที่ก้นและขาหลัง ท่านี้นะคะถ้าเราไม่พักขาจะโดนดีมากเลยนะ ลองนะคะครั้งต่อไปทำแบบไม่พักขาดูอย่าเอาเท้าแตะนะคะมาแล้วก็เตะเลย พร้อมไป ถ้าทำถูกต้องต้องโดนก้น และแฮมสตริงนะคะขาหลังนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปจากท่านี้จะเป็นท่า lunge นะคะ เตะ เตะ โอเค ต่อไปค่ะ lunge นะคะ ถ้า lunge ตรงนี้เนี่ยคือเวลาที่เราทำ lunge ไป มานะคะ เตะไปด้านหน้าพร้อมกับปรบมือนะ สาเหตุที่ให้ปรบมือเพราะว่าอะไร อยากให้ยกขาให้สูงนะคะ ถ้าใครที่ขี้โกงยกแค่นี้ตบมือไม่ได้นะคะ ไป ต่อ ยกขาสูงๆเลยนะ ให้มีช่องว่างให้เราปรบมือได้ ท่านี้นะคะ ได้หน้าท้องในตัวด้วย ก้นขาได้หมด หลายท่าที่ดาวมาให้ในวันนี้นะคะ เป็นท่าคอมโบ คือโดนหลายส่วนในท่าเดียว เพื่อให้เรานะคะ สามารถประหยัดเวลา แล้วก็โดนหลายๆส่วนในทีเดียว ได้ผลลัพธ์หลายๆด้านนะคะ ไปต่อไปสลับข้างเหมือนเดิม พร้อมนะคะ เสร็จท่านี้เดี๋ยวเราไปบนเสื่อละ มาเต็มที่ ถ้าทำไวเกินเดี๋ยวอาจจะเซนะคะ พยายามจับจุดให้ได้ ส่งตัวให้ดีๆ ความ balance ถ้าเราฝึกไปนานๆเนี่ย เราจะเก่งขึ้นเหมือนกัน คือการออกกำลังกายนอกจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วนะคะ การที่เรา balance ได้ดี ยืดหยุ่นได้ดีนะ ก็จะทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะท่าของเราจะสวยขึ้น เราจะสามารถทำท่ายากๆได้นะคะ มันคือส่วนประกอบที่เราควรมีทั้งหมดนะ โอเค ต่อไปค่ะ bridge นะคะ นอนลงไป ยกก้นค้างไว้ ลง ขึ้น แบบนี้นะคะ ยกก้นค้างไว้เร็ว อย่าเอาลง มืออย่าอยู่เฉยๆ chest press นะคะ ได้หน้าอก กระชับ เฟิร์ม โดยท่านี้อยากจับอะไรหนักๆ เพิ่มขึ้นมาทำได้เช่นกัน ค้างไว้นะคะ ยกก้นไว้ อย่าให้ก้น drop ต่อไป เอาเท้าชิดกัน จากนั้นนะคะ เราจะยกขึ้นมา มาที่ขาของเราแล้วก็กลับไป เปิดแขนแล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันจะยกยากขึ้น เพราะว่าขาของเราเนี่ยมันชิดกันนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้ยกง่ายกว่า นี่ก็จะโดนเยอะกว่านะคะ สังเกตท่าบริดจ์ของดาวเนี่ยทุกๆครั้งเราจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเท้าค่ะ เพราะว่ามันจะได้โดนหลายๆส่วนเนาะ ถ้าเราทำแค่องศาเดียวตำแหน่งเท้าเหมือนเดิมตลอดเนี่ยมันจะไม่โดนกล้ามเนื้อทุกส่วนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่าของเราก็คือ อ่า โอเค ท่านี้เลย ยกทีละข้างค่ะ อันนี้พักขาได้ ยกขึ้นมา พักขาทีละข้างนะคะ สุดยอด เราสลับข้าง สลับข้างเสร็จ เราไปเน้นขาด้านในกันต่อ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ พร้อม ไป ยกก้นขึ้นมาสูงๆ ท่านี้ก็โดนขาหลังนะคะ เน้นๆ ก้นด้วย One leg bridge แบบเท้างอ ท่าง่ายๆนะคะ แต่เมื่อยสุดๆเลย นิดเดียว โอ้ยโอเค ต่อไปนะคะ ตะแคงค่ะ ตะแคงนะคะ แล้วก็ท่านี้เลย จำได้อยู่ไหมท่านี้ อาทิตย์ที่แล้วเราก็ทำไปด้วยเหมือนกัน อย่าเอาโค้งไว้นะคะ เพราะว่าท่านี้โดนขาด้านในดีมาก ตรงเนี้ย เพราะว่าหลายคนมีปัญหาขาเบียดนะคะ ดาวก็เลยเน้นๆให้เนาะ อย่าพักขานะคะ ขาลอยตลอดเวลาฝั่งนี้คือจะไม่พักเลย สุดยอด ทำไปแป๊บเดียว รู้สึกขาหนัก โอเค ทีนี้สลับข้างค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อม ไป ไม่พักขา ขาลอยตลอด ใช้แรงจากขาด้านในยกขึ้นมา ช่วยให้กระชับนะคะ ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ดู firm เวลาใส่ขาสั้นจะได้มั่นใจ จะทรมานนิดนึงนะคะ สู้ตายความสวยเราสู้ได้นะคะ ใช่ไหม <laughs> ไปค่ะ อดทนไว้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ขึ้น ขึ้น โอเค เสร็จแล้วค่ะ ไปต่อกันที่เซตที่สองกันเลยนะคะ เอาเท้าของเราเนี่ยชิดเข้าหากันนะคะ จากนั้นย่อลงไป ตอนจังหวะที่เราขึ้นมา อย่าลืมเตะขาไปข้างๆค่ะ ลง เตะขาข้างๆนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะโดนมากๆในส่วนของต้นขานั่นเองนะคะ ลง เตะ ทรงตัวดีๆนะคะ โดยเฉพาะจังหวะที่เราเตะไปข้างๆ บางทีอาจจะเซได้นะคะ ทางที่เราแก้ได้ก็คือมองที่จุดเดียวแล้วพยายามเกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเกร็งหน้าท้องเนี่ย เราจะทำให้ลำตัวนิ่งมากๆเลยนะคะ เราก็จะไม่ล้ม โอเค ต่อไปนะคะ เหมือนเดิม ลง แต่ว่าเปลี่ยนข้าง พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ เตะ ลง เตะต่อหลังจากท่านี้นะคะ เราอยากให้คุณหาเก้าอี้ หรือว่าถ้ามีฝาผนังใกล้ๆเนี่ย ก็คือใช้ฝาผนังได้นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องจับนิดนึงไม่งั้นกลัวล้มนะคะ จริงๆทำแบบไม่จับก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะโฟกัสได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเสียวล้มขาเริ่มเบิร์นแล้ว โอเค ถ้าใครที่ไม่มีนะคะ คุณก็แค่เตะไปข้างๆอย่างนี้ แล้วก็กลับมา ถ้าทรงตัวได้ ถ้าใครทรงตัวไม่ได้หาฝาผนังหาเก้าอี้ ท่านี้นะคะ เราอยากให้โดนก้นมากที่สุด และขาหลังค่ะ ยกก้น ดีมาก ขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ งอเล็กน้อย เพื่อให้เราเนี่ยสามารถ balance ตัวเองได้ สายตาของเราค่ะอาจจะมองตรงไปหรือมองที่พื้นก็ได้เช่นกัน ให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องฝืนธรรมชาติ ถ้าเราทำแล้วเราอยากก้มเราก็ให้ก้มเลย เราโฟกัสที่ก้นและขาหลัง ท่านี้นะคะ ถ้าเราไม่พักขาจะโดนดีมากเลยนะ ลองนะคะ ครั้งต่อไปทำแบบไม่พักขาดู อย่าเอาเท้าแตะนะคะ มาแล้วก็เตะเลย พร้อมไป ถ้าทำถูกต้องต้องโดนก้น และแฮมสตริงนะคะ ขาหลังนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปจากท่านี้จะเป็นท่าลันช์นะคะ เตะ เตะ โอเค ต่อไปค่ะ lunge นะคะ ถ้า lunge ตรงนี้เนี่ยคือเวลาที่เราทำ lunge ไป มานะคะ เตะไปด้านหน้าพร้อมกับปรบมือนะ สาเหตุที่ให้ปรบมือเพราะว่าอะไร อยากให้ยกขาให้สูงนะคะ ถ้าใครที่ขี้โกงยกแค่นี้ตบมือไม่ได้นะคะ ไป ต่อ ยกขาสูงๆเลยนะ ให้มีช่องว่างให้เราปรบมือได้ ท่านี้นะคะ ได้หน้าท้องในตัวด้วย ก้นขาได้หมด หลายท่าที่ดาวมาให้ในวันนี้นะคะ เป็นท่าคอมโบ คือโดนหลายส่วนในท่าเดียว เพื่อให้เรานะคะ สามารถประหยัดเวลา แล้วก็โดนหลายๆส่วนในทีเดียว ได้ผลลัพธ์หลายๆด้านนะคะ ไป ต่อไปสลับข้างเหมือนเดิม พร้อมนะคะ เสร็จท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปบนเสื่อละ มาเต็มที่ ถ้าทำไวเกินเดี๋ยวอาจจะเซนะคะ พยายามจับจุดให้ได้ ส่งตัวให้ดีๆ ความ balance ถ้าเราฝึกไปนานๆเนี่ย เราจะเก่งขึ้นเหมือนกัน คือการออกกำลังกายนอกจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วนะคะ การที่เรา balance ได้ดี ยืดหยุ่นได้ดีนะ ก็จะทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะท่าของเราจะสวยขึ้น เราจะสามารถทำท่ายากๆได้นะคะ มันคือส่วนประกอบที่เราควรมีทั้งหมดนะ โอเค ต่อไปค่ะ bridge นะคะ นอนลงไป ยกก้นค้างไว้ ลง ขึ้น แบบนี้นะคะ ยกก้นค้างไว้เร็ว อย่าเอาลง มืออย่าอยู่เฉยๆ chest press นะคะ ได้หน้าอก กระชับ เฟิร์ม โดยท่านี้อยากจับอะไรหนักๆ เพิ่มขึ้นมาทำได้เช่นกัน ค้างไว้นะคะ ยกก้นไว้ อย่าให้ก้น drop ต่อไป เอาเท้าชิดกัน จากนั้นนะคะ เราจะยกขึ้นมา มาที่ขาของเราแล้วก็กลับไป เปิดแขนแล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันจะยกยากขึ้น เพราะว่าขาของเราเนี่ยมันชิดกันนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้ยกง่ายกว่า นี่ก็จะโดนเยอะกว่านะคะ สังเกตท่าบริดจ์ของดาวเนี่ยทุกๆครั้ง เราจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเท้าค่ะ เพราะว่ามันจะได้โดนหลายๆส่วนเนาะ ถ้าเราทำแค่องศาเดียว ตำแหน่งเท้าเหมือนเดิมตลอดเนี่ย มันจะไม่โดนกล้ามเนื้อทุกส่วนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่าของเราก็คือ อ่า โอเค ท่านี้เลย ยกทีละข้างค่ะ อันนี้พักขาได้ ยกขึ้นมา พักขาทีละข้างนะคะ สุดยอด เราสลับข้าง สลับข้างเสร็จ เราไปเน้นขาด้านในกันต่อ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย โอเค ต่อไปสลับข้างนะคะ พร้อม ไป ยกก้นขึ้นมาสูงๆ ท่านี้ก็โดนขาหลังนะคะ เน้นๆ ก้นด้วย One leg bridge แบบเท้างอ ท่าง่ายๆนะคะ แต่เมื่อยสุดๆเลย นิดเดียว โอ้ยโอเคต่อไปนะคะตะแคงค่ะตะแคงนะคะแล้วก็ท่านี้เลยจำได้อยู่ไหมท่านี้อาทิตย์ที่แล้วเราก็ทำไปด้วยเหมือนกัน อย่าเอาโค้งไว้นะคะเพราะว่าท่านี้โดนขาด้านในดีมากตรงเนี้ยเพราะว่าหลายคนมีปัญหาขาเบียดนะคะดาวก็เลยเน้นๆให้เนาะ อย่าพักขานะคะขาลอยตลอดเวลาฝั่งนี้คือจะไม่พักเลย สุดยอด ทำไปแป๊บเดียว รู้สึกขาหนัก โอเคทีนี้สลับข้างค่ะท่าสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อม ไป ไม่พักขาขาลอยตลอด ใช้แรงจากขาด้านในยกขึ้นมา ช่วยให้กระชับนะคะ ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ดูเฟิร์มเวลาใส่ขาสั้นจะได้มั่นใจ จะทรมานนิดนึงนะคะ สู้ตายความสวยเราสู้ได้นะคะ ใช่ไหม <laughs> ไปค่ะอดทนไว้ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขึ้น ขึ้น โอเคเสร็จแล้วค่ะเซตที่สองเป็นยังไงบ้างโอ้โหเมื่อยกว่าเดิมนะคะรู้สึกแบบโดนสุดๆเลยใช่ไหมคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะบอกเลยนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยก็เด็ดเหมือนกันนะคะไม่อยากให้พลาดเลยอย่าลืม subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดด้วยก็วันนี้ดาวไปก่อนค่ะยังไงเจอกันนะคะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย